สำบายดีพี่น้องป้องไปอายใจยิ่งก้าวทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนนะครับเด้อมีว่าฝั่งไทยฝั่งลาวมีว่าโซนยุโรปสหรัฐอเมริกาเนาะผู้มองผู้แก่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันเพ็ญเดือน12น้ำกะนองเต็มกลิ่งว่าซั่นเถาะพี่น้องเนาะเบิ่งวันเพ็ญเดือน12พี่น้องเอ้ยตะดุย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศงานลอยกระทงประจำปี2564ของ ตำบลท่าลาดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็จัดคือเว้าจัดคือว่าแหละพี่น้องจัดตามจารีตประเพณีมิได้มีผู้เหลือหลายเนาะก็พากันมาลอยกระทงพี่ใหญ่เฮากัน <laughs> พากันมาลอยกระทงตอนกลางเย็นผมจะด้วยค่าเอ็ดกระทงอยู่เฮินก็เลยมีได้เฮามาเก็บบรรยากาศของเพิ่นใน เฮ็ดนำประกอบพิธีทางศาสนาเนาะพี่น้องเนาะตะดุยก็เลยมาเก็บบรรยากาศตอนลอยพี่น้องเอ้ยมาปั่นพี่น้องบ่ปลายอ้ายใจยิ่งเบิ่งเนาะ นี่พี่ใหญ่เฮาอีผู้หนิง <laughs> ผู้หนึ่งว่าซั่นเนาะ <laughs> อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่เด้อ ทุกคนเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เฮาอยู่ดีมีแฮง เพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่ง บรรยากาศ ประเพณีลอยกระทงกับ ตาดุยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือบันไดทางลงเนาะก็มีพญาช้างสารเนาะเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นได้ปั้นพญาช้างสารไว้นี่ก็คือทางลง เนาะพี่น้องลงไปลอยกระทงแล้วพี่น้องปะลงไปลอยกระทงนำ อันตะดุยเลยพี่น้องเนาะ ตะดุยถ่ายบรรยากาศมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนให้เนาะโอ้เนาะลืม <laughs> ถ่ายบรรยากาศมุมสูงให้พี่น้องเอ้ยใช้ยิงเบิ่งซะก่อนอันนี้คือบรรยากาศมุมสูงเนาะมุมสูงว่าซั่นดอก <laughs> เพิ่นว่าปานเพิ่นบินโดรนเด้พี่น้อง ที่ไหนได้เพิ่นยืนอยู่ตะลิ่ง <laughs> เพิ่นว่าปานเพิ่นบินโดรนอันนี้ก็ อัน แสงจันทร์หรือว่า จันทร์คืนเพ็ญเดือน12นะฮะ สวยงามเป็นอย่างมากครับพี่น้องตะดุยซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาละพี่น้องได้เวลาแล้วบัดนี้สมมาพาควรตะดุยกะละพารจนาลงไป ลอยกระทงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แมงไม้หาเยอะหลายขนาดเด้อพี่น้องนี่รจนากำลังลงมาพี่น้อง นี่คือรจนาตาดุยนะครับพี่น้อง <laughs> อัน ปีนี้คนก็มีหลายเพราะเพิ่นไม่ได้จัดใหญ่พี่น้องจัดธรรมดา จัดตามจารีตจัดตามประเพณีคนมีได้ฮอดร้อยเนาะพี่น้องเนาะ น้อยๆนึงดอกมากล้องมาแกล้งพ่อเอ็ดแล้วตามฮีตตามข้องฮีตยืมมองข้องมีเฮ็ดเศร้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตาดุยก็ทำการจุดเทียนไต้เทียนนะฮะพี่น้อง เพื่อที่จะนำกระทงน้อย ไปลอยพี่น้องเอ้ย เด้ๆท่าน้ำกันดิพี่น้องท่าน้ำอยู่ตรงโน้นนะฮะ เรามาลอยกระทงด้วยกันนะฮะพี่น้อง <laughs> ลอยกระทงเลยได้พี่น้องเอ้ย เอาไปเด้อความเจ็บความไข้เนาะ ขี้หวัดขี้ไอไปนำกระทงไปนำสายน้ำรจนาก็ปัดออกไปไหลกระทงออกไปเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ออกไปแล้วเพิ่นว่าบูชาพระแม่คงคาแล้วเฮาก็ อันนี้พี่ใหญ่เฮาเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านพี่ว่าซั่นเถาะท่านพี่เพิ่นก็อันลอยกระทงคือกันเนาะบัดนี้เอาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ลอยกระทงแล้วแล้วก็ตะลุยกระเบิ่งกระทงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะพาพี่น้องชมบรรยากาศกระทง กระทงน้อยไหลไปตามสายน้ำนะฮะพี่น้อง มันหาวนไปวนมา <laughs> มันคือมีไหล <laughs> เนาะพี่น้องอันนั้นกระทงใหญ่เด้อพี่น้อง ไทบ้านหรือว่า อันหมู่คูเนาะหลายคนเพิ่นก็พากันมาลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะ กำลังหลั่งมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสังเกตได้ว่า คนมีหลายเด้อพี่น้องเอ้ากระทงเพิ่นมีไปอันนี้เอาเจ้าอ่ะนี่มีไปบ่ล่ะบ่ <laughs> สังเกตเบิ่งคนก็มีได้หลายเนาะพี่น้องก็ง่ายก็ทำไทยเฮือนเดียวนะ <laughs> คนมีหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ยามมาพอสมมาพาควรเนาะก็ด้วยขออนุญาตบัดคำจบคลิปลงทำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับ